เขาต้องการไปUNSC ให้ได้แลกด้วยทุกอย่างที่มี
เขามาถึงเป้าหมายสูงสุดแล้วนะคะ เขาต้องมั่นใจอะไรที่มาถึงที่นี่นะคะ อะไรคือหลักฐานที่เขามีอยู่ในมือ หรือเขามั่นใจว่ามหาอำนาจไหนแบ็คเขาอยู่เขาถึงได้เลือกที่จะผลักดันให้เรื่องมาถึงจุดนี้
เขามั่นใจจีนพูดตรงๆนะครับว่าจีนก็ยังอยากได้ฐานทัพเรือเรียมเป็นข้อต่อรองเพราะว่าฐานทัพเรือเรียมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการคุมทะเลจีนใต้ กัมพูชาอาจจะมั่นใจเกินไป บังเอิญว่าทางกัมพูชาเนี่ยก็เล่นแบบผิดกฎหมายรองประเทศหลาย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 เรื่องไงจนจีนต้องถอยอ่ะไอ้วิธีการทำของกัมพูชาซึ่งโจมตีพลเรือนเนี่ยทำให้จีนเขาชะงัก อย่าช้า อย่าร้อยเขาทำอะไรแล้วค่อยขยับตอนนี้ต้องฟ้องก่อนเพื่อจะแสดงให้ชาวโลกเห็นว่าทางกัมพูชาเนี่ยผิดเงื่อนไขตรงนี้แล้วเอาที่ฟ้องเนี่ยส่งไปที่UNSC ก่อนที่เขาจะวินิจฉัย
และท่านหวังผลลัพธ์อะไรจากมติของ UNSC คะ ได้พื้นที่ ได้ดินแดน ได้ปราสาท ได้ใจประชาชน ได้คะแนนนิยม มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ เสียงฝั่งกัมพูชา การที่มีเป้าหมายสูงสุดว่าต้องการผลักดันเรื่องให้ไปถึงเวทีระหว่างประเทศนะคะ วันนี้ท่านพงศกรก็บอกว่าเขามาถึง UNSC ได้นั่นคือเขามาถึงเป้าหมายสูงสุดแล้วนะคะ เขาต้องมั่นใจอะไรที่มาถึงที่นี่นะคะ อะไรคือหลักฐานที่เขามีอยู่ในมือ หรือเขามั่นใจว่ามหาอำนาจไหนแบ็คเขาอยู่เขาถึงได้เลือกที่จะผลักดันให้เรื่องมาถึงจุดนี้
เขามั่นใจจีนพูดตรงๆนะครับว่าจีนก็ยังอยากได้ฐานทัพเรือเรียมเป็นข้อต่อรองเพราะว่าฐานทัพเรือเรียมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการคุมทะเลจีนใต้ มันเป็น อะไรเงินในกระเป๋าของเขาอะที่จะไปแลกกับจีนได้ บังเอิญว่าทางกัมพูชาเนี่ยก็เล่นแบบ ผิดกฎหมายรองประเทศหลาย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 เรื่องไงจนจีนต้องถอยอะนะครับแล้วก็สำนักข่าวซินหัวอย่างที่เรียนให้ทราบเนี่ยเขาบอกเลยว่าเอ๊ะ
ค่ะ
กัมพูชาโจมตีประเทศไทยก่อนนี่นา อันนี้มันก็เลยกลายพระสำนักข่าวซินหัวก็เหมือนกับ เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลจีนเนี่ยเขาต้องกลั่นกรองเรียบร้อยก็ถึงพูดออกมานะครับ พูดออกมาอย่างนี้ก็ทำให้กัมพูชาเนี่ยเหมือนจะไปไม่เป็นเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดจีนเนี่ยไม่ไปแนะนำประเทศอื่นๆเนี่ยอีกประเทศอื่นๆที่เป็นสมาชิกแบบประเทศหมุนเวียนเนี่ยนะเขาก็จะไม่โหวตให้ไง มันก็มีโอกาสที่ไทยจะเอาเรื่องของเขาไปผิดเรื่องของธรรมนูญกรุงโรมเรื่องของการเป็นอาชญากรรมครามเนี่ยเอาไปพูดให้ทุกคนเห็นว่าไม่ควรจะสนับสนุนไง จริงไหมมันนั่นเป็นไม้ตายของเราซึ่งเราจะต้อง ระมัดระวังในการที่จะพูดอะไรมากกว่านี้ก็คืออย่างยกตัวอย่างจักรพงศ์ภูวนาถเนี่ยเราไม่ควรจะพูดออกมาแผนเนี้ยใช่ไหมแล้วก็มีท่านผู้นำจิตวิญญาณไทยก็ไปบอกว่าเราต้องสั่งสอนแสดงว่าเราไม่ได้ป้องกันตัวเราต้องการไปโจมตีเขา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย คุณอยู่เงียบๆในบ้านได้ไหมล่ะนะ นะไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ควรจะทำคุณ อย่าการทำตัวเป็นคนที่แบบยิ่งใหญ่คับฟ้าไม่ต้อง
ค่ะ
เราต้องพูดเสมอว่าเราป้องกันตัวเราเป็นพลเมืองดีอยู่ในบ้านแล้วถูกทำร้าย ต้องทำตัวหงอยแม้คุณจะเก่งขนาดไหนก็ตามต้องไม่พูด แล้วถึงเวลาคุณปฏิบัติเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่ามันก็เหมือนกับตัวที่เรา เรียกว่า เหมือนกับเราซ่อนไอ้อาวุธลับไว้อะอย่าเพิ่งใช้ทำเงียบๆทำเป็นคนที่น่าสงสารนะน่าเห็นใจแล้วทุกคนเข้าใจเราแล้วเราถึงใช้ต้มเนี่ยแล้วจบเลยนะครับ
ค่ะ ขออนุญาตให้ท่านพงศกรขยายความเรื่องจีนนะคะน่าสนใจอย่างมาก ทำไมจีนถึง จะเป็นประเทศที่น่าจะช่วยกัมพูชาได้แล้วก็ทำให้กัมพูชามั่นใจในการเปิดปฏิบัติการครั้งนี้ทั้งที่ก็ดูเหมือนว่ากำลังทหารเขาจะน้อยกว่าแล้วเขาก็ใช้ปฏิบัติการหลายอย่างที่ละเมิดกฎบัตรของสหประชาชาติแบบโจ่งแจ้ง
คือมันเอาเรื่องของจีนก่อนนะครับ จีนเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยเขาก็จีนเขาจำเป็นจะต้องสนใจท่าเรือเรียมนะครับมันเรื่องของการคุมทะเลจีนใต้นะครับ มัน กัมพูชาอาจจะมั่นใจเกินไปนะครับเพราะบางทีเนี่ย นานาชาติเขาก็ต้องคิดหลายๆเรื่องนะครับ แล้วเราก็โอเค ในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยเราก็เซ็นเรื่องเรือดำน้ำซื้อของจีนไปไง ใช่ไหมเขาก็เลยจีนก็ยังมีความรู้สึกว่าไทยกับเขาเนี่ยก็ยังซื้อขายของกันอยู่ ผลประโยชน์เขาจีนเขาก็ได้ไง มันนะแต่ว่ามันถ้าเทียบเรือดำน้ำกับท่าเรือเรียมแต่เรือเรียมมันใหญ่กว่าเยอะมันสำคัญกว่าเยอะนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ไอ้วิธีการทำของกัมพูชาซึ่งโจมตีพลเรือนเนี่ยทำให้จีนเขาชะงัก พอชะงักเขาก็ถอยไปก้าวหนึ่งพอถอยไปก้าวหนึ่งเนี่ยมันก็โอเคเลย คือตอนแรกเนี่ยถ้าสมมุติว่าไอ้ตอนที่โดนกับระเบิดสองครั้งเนี่ยแล้วไทยไปผลีผลามนะ ฐานเนี่ยฟิวขาดลุยเลยเงี้ยพลาดเลยจีนเข้าข้างเลยกูเสร็จเลยแพ้เลยนะครับแต่นี่ก็ยัง เป็นจังหวะที่กัมพูชาปืนลั่นเองถือว่าปืนลั่นเองก็วางกันไปแล้วคุณก็ เผยธาตุแท้ออกมาหลายอย่างซึ่งก็ทำให้เสียหาย เรามีหน้าที่จะชี้แจงชาวโลกไปนี่ถามว่าทำไมเขาไม่สนใจเรื่อง ICC เพราะเขาถึงแม้ว่าเขาเป็นสมาชิกนะ เป็นภาคีและให้สัตยาบันแล้วแปลว่าเขตหน้าศาล อาญาระหว่างประเทศเนี่ยครอบคลุมกัมพูชาเพียงแต่ใครร้องขึ้นมาเนี่ยสามารถจับได้เลย นะครับจับใครครับจับท่านฮุนเซนเพราะว่าท่านฮุนเซนประกาศว่าท่านเป็นคนบัญชาการไง บัญชาการการรบร่วมกับฮุนมาเน็ต ดังนั้นก็ฮุนเซนพร้อมกับตัวของกองกำลังของท่าน ก็จะมีกองกำลังอยู่ชุดหนึ่งเขาเป็นกองกำลังเหมือน ไอ้กองกำลังพิเศษป้องกันตัวอันนี้มันมีอาวุธครบมือเลย กับกองกำลังทหารปกติของท่านฮุนมาเน็ตนะครับ คณะรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ยต้องโดนฟ้อง แล้วผมก็เชียร์ว่าประเทศไทยเนี่ยต้องฟ้องก่อนอย่าช้า อย่ารอให้เขาทำอะไรแล้วค่อยขยับ ตอนนี้ต้องฟ้องก่อนเพื่อจะแสดงให้ชาวโลกเห็นว่าทางกัมพูชาเนี่ยผิดเงื่อนไขตรงนี้แล้วเอาที่ฟ้องเนี่ยส่งไปที่ UNSC ก่อนที่เขาจะวินิจฉัย คือเราส่งไป กรุงเฮกนะศาลอาญาระหว่างประเทศเสร็จแล้วเนี่ยสำเนาเรื่องนี้นำไปเข้า UNSC อีกทีหนึ่งเพื่อเขาจะรู้ว่า เขาเกิดอะไรขึ้นเราร้องเรื่องอะไรไอ้คำที่พูดครั้งแรกที่เราร้องไปมันก็เป็นแค่พูดครั้งเดียวไงแต่ที่ส่งไปที่ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยมันต้องมีหลักฐานมีข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆอันเนี้ยไปเสนออีกทีหนึ่ง UNSC เนี่ยเขามีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งซึ่งนอกเหนือจากเรื่องอื่นแล้วก็คือว่าถ้ามันมีการปะทะกันของประเทศใดๆซึ่งไม่เป็นอะไรกันเลยเนี่ย นะครับแล้วบังเอิญว่าโอเคอาจจะมีแค่ของประเพณีการสงครามระหว่างสองประเทศ ผิดหรือเปล่า UNSC เป็นคนชี้หรือว่าถ้ามีการทำร้ายพลเรือนอย่างเนี้ย UNSC เนี่ยจะสั่งให้ขึ้น ICC ได้ แล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณมีอำนาจนี้คุณก็พิจารณาแต่เราส่งไป ICC แล้วนะ แล้วก็ประเทศไทยเราเป็นภาคีแต่เราไม่ให้สัตยาบันใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถจะใช้ร้องได้เลยทันทีแต่เราร้องเป็นกรณีได้มีข้อยกเว้นให้ว่าเราขอร้องในกรณีที่เกิดการรุกรานระหว่างกัมพูชารุกรานไทยและก็ทำร้ายพลเรือนไทย ขอให้ ICC ให้อัยการพิเศษของ ICC เนี่ยทำการตรวจสอบ เสนอไปพอเขาตรวจสอบได้ข้อมูลชัดเจนแล้วเขาลงมาตรวจแล้วจริงเนี่ยเขาก็จะออกหมายจับ ท่านฮุนเซนฮุนมาเนตและคณะรัฐมนตรีทั้งหมดตรงนี้เราก็จะได้เปรียบ แล้วเขาก็เป็นข้อที่ทำให้เขาเนี่ยอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถที่จะปกครองประเทศได้ แล้วกัมพูชาจะเปลี่ยน แล้วจริงๆแล้วแม้แต่ว่าจะไม่ต้องถึง ICC เนี่ยนะครับในกรณีที่เขาไปขึ้นศาลโลกแล้วเนี่ยเราไม่ไปเนี่ย แล้วก็กลายว่าตัวของฮุนเซนไม่ได้สามปราสาทกันหนึ่งพื้นที่นะเพราะอะไรทราบไหมครับเพราะว่าศาลโลกเนี่ยเขาไม่ได้พิจารณาให้ไง มันก็เลยไม่เป็นของเขาพอเป็นของเขาก็แปลว่าทางฮุนเซนเนี่ยถ้าไปทำการข้อตกลงทวิภาคีเพื่ออาจจะได้บางส่วนหรือได้บางปราสาทหรืออาจจะต้องคุยกันตรงนั้นว่าความจริงเป็นยังไงกลายเป็นว่าหมดสิทธิ์เลย 100% ไม่เป็นของไทยโดยอัตโนมัติใช่ไหมอ้าวคุณถ้าคุณเซนขายชาติหรือเปล่า ก็มีอาจจะเริ่มมีคนพูดออกมาใช่ไหม แล้วเวลารบกับไทยเนี่ย คุณแข็งแกร่งคุณแข็งกล้าคุณบอกคุณแน่อะไรต่างๆสุดท้ายเนี่ยคุณก็เสียหายเยอะแยะไปหมดเนี่ยทำให้กำลังของทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยอ่อนแอลงไปจริงไหม
ค่ะ
แสดงว่าท่านฮุนมาเนตนี่ไม่แข็งจริงเนี่ย จริงไหมก็พูดได้มันก็เลยกลายว่ามันจะหมดบารมีเพราะระบบการปกครองแบบอำนาจนิยมเนี่ยมันอยู่ที่บารมีของผู้นำ ถ้าผู้นำหมดบารมีปังมันก็สูญเสียทุกอย่าง แล้วคนที่จะมาชิงอำนาจก็คนในพวกท่านนั่นแหละไม่อาจจะเป็นญาติของท่านเป็นคนใกล้ชิดหรือว่าอาจจะเป็นคู่แข่งทางการเมืองของท่านนะครับฝ่ายค้านไม่ต้องพูดถึงอย่างอีกไกล เพราะมันโดนทำลายไปหมดแล้วแต่เรื่องนี้จะทำให้กัมพูชาเนี่ยเปลี่ยนไปขั้นหนึ่งครับ
ค่ะดังนั้นขออนุญาตขยาย2จุดนะคะทางฝั่งของจีนแล้วก็เรื่องของศาลอาญาระหว่างประเทศกรณีอาชญากรสงครามนะคะประเด็นของจีนถ้า เป็นสิ่งที่ทำให้กัมพูชามั่นใจว่าจีนอยู่ข้างเขา และจีนเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาตินะคะ เราเจาะไปที่จีนได้หรือไม่ จีนได้แสดงความเห็นก่อนหน้านี้นะคะ บอกว่าจีนยึดมั่นในจุดยืนที่ยุติธรรมและเป็นกลางนะคะ ดังนั้นการกระทำที่ละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติที่กัมพูชา ทำอาจจะทำให้จีนนั้นต้องหยุดต้องยั้งคิดนะคะ เราใช้เรื่องนี้ใช้จังหวะนี้เนี่ยไป ขอความ เห็นชอบนะคะ หรือว่าขอให้จีนพิจารณาเหตุผลทางฝั่งเราได้หรือไม่คะ
ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าจีนเขาถอยไง ในจังหวะที่เขาถอยนิดนึงอ่ะพอเขาถอยฉากนิดนึงเนี่ยก็ถือว่าโอเคได้ประโยชน์แล้วล่ะทีนี้เราก็เอาข้อมูลเรื่องของการ ลุกรานนะครับการทำร้ายประชาชนต่างๆเนี่ยในการโจมตีประชาชนพลเรือนเนี่ยไปส่งให้จีนได้เพราะจีนก็ถือว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันต้องแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน
ค่ะ
เราต้องเล่นหมดแล้วครับทั้ง5ชาตินะครับต้องไปหมดเลยเราไปแสดงเขาแล้วอันไหนก็ว่ากันไปแต่ว่าคนที่ควรจะหันมาทางเราได้ง่ายที่สุดเนี่ยตอนนี้กลายเป็นฝรั่งเศส ซึ่งมันคนเราก็เชื่อเสมอฝรั่งเศสต้องอยู่กับกัมพูชาใช่ไหม
ค่ะ
แต่ลองดูนะครับว่ามันน่าจะมีโอกาสลองลงมาก็ทางสหรัฐถ้าเราออกจากบริกจริง ถ้าออกจากบริกจริงเนี่ยจีนอาจจะไม่ชอบก็ต้องเลือกเอาคุณจะเอายังไงนะครับ ส่วนอะไรนะที่ว่าตัวกัมพูชาเนี่ยเขาจะไปฟ้อง
ค่ะ
เรื่องศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ ความจริงผมอยากจะให้รีบฟ้องภายในวันสองวันนี้แล้วหลักฐานการฟ้องเนี่ยไปคุยกับจีน ใช่ไหมเพราะเขาก็อยู่ในสื่ออยู่แล้วล่ะแต่ว่าเอาหลักฐานเนี่ยไปคุยกับจีนเอารูปต่างๆไปคุยกับจีนคือต้องบินไปเลยนะไม่ใช่ไปบอกเรียกทูตเข้ามาคุยแล้วเปิด อย่างคราวที่แล้วเนี่ยเรียกทูตมา50ประเทศเข้ามา20เขาเห็นเป็นเรื่องจิ๊บๆอ่ะ เราต้องเดินทางด้วยคือต้องบากหน้าคือต้องขยันหน่อยอ่ะ ต้องรบกวนท่านภูมิธรรมนะครับปล่อยท่านมาริดไปเดินทางบ้างเถอะ
ค่ะ
อย่าเอาไว้ไปขวัญกำลังใจอยู่ในประเทศเลยไม่ประโยชน์ครับ
ค่ะส่วนถ้ามองเจตนารมณ์เชิงลึกของกัมพูชานะคะ นอกจากมั่นใจในแบ็คอย่างจีน สิ่งที่เขาเป็นเป้าหมายของตัวเขาเองนะคะ จากของผู้นำก็ตามนะคะ คืออะไรถึงได้ยอมเหมือนกับแลกทุกอย่างขนาดนี้ ทั้งการทำขัดกฎหมายสหประชาชาติ แล้วก็การต้องเปิดสงครามที่ทำให้ตัวของประชาชนต้องสูญเสีย
อันนี้จะเมื่อกี้อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับคือเขาต้องการไปอยู่ในซีให้ได้ ด้วยทุก แลกด้วยทุกอย่างที่มี all cost นะครับ
ค่ะ
all cost เลย
เขาหวังจะได้
แลกทุกอย่าง
UNSC ค่ะ
ขอแค่นั้นเขายังเชื่ออยู่ว่าจีนจะช่วยเขาในเรื่องของสมาชิกไง แต่ว่าเขาก็ยังเข้าใจเรื่องของกติการะหว่างประเทศเนี่ยอาจจะน้อยไปหรือว่าเขาไม่ชินกับเรื่องแบบนี้เขาจะเป็นประเทศที่ยัง ไม่สนใจกติกาอะไรมากมายเท่าที่ควรไงอาจจะรับๆไปอย่างนั้นนะแต่ว่าไม่ได้ศึกษาเท่าที่ควร แล้วก็ท่านฮุนเซนท่านก็เป็นคน พูดง่ายๆก็เป็นคนที่ อยู่มานานแล้วอ่ะท่านเป็นคนโบราณนะพูดง่ายๆท่านก็จะคิดแบบคนโบราณว่าสมัยก่อนยิงกันง่ายๆอ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ยิงกันง่ายๆแบบนั้นอะไรเงี้ยท่านก็อาจจะลืมไป อันนี้เป็นจุดที่พลาด ระบบที่มันเป็นอำนาจนิยมแบบนี้แหละอำนาจรวมศูนย์อย่างเงี้ยมันทำให้การตัดสินใจพลาดข้อมูลต่างๆท่านก็พลาดหมดนะครับซึ่งเป็นจุดดี เป็นโอกาสที่โชคดีถือว่าโชคดีของไทยแล้วที่เขาละเมิดกติกาสากลอาจจะทำให้ประเทศมหาอำนาจเนี่ยอาจต้องถอย ตรงนี้เป็นประโยชน์ที่เราต้องเดินเกมอันนี้นะครับ
ค่ะ และท่านหวังผลลัพธ์อะไรจากมติของ UNSC คะ ได้พื้นที่ ได้ดินแดน ได้ปราสาท ได้ใจประชาชน ได้คะแนนนิยม
คือเขาต้องการอย่างนี้โดยหลักการเนี่ยก็คือไม่ว่าจะ ชี้ไงก็ตามขอ UNSC ชี้ว่าไปศาลโลกแล้วเราไม่ไป ถ้าเราไม่ไปก็แปลว่าประเทศไทยเนี่ยแพ้เขาแล้วเขาชนะ UNSC ก็เป้าหมายสุดท้ายของ UNSC ไง UNSC สั่งเราสั่งไทยแล้วไทยไม่ทำเนี่ยเขาถือว่าเขาชนะแล้ว แล้วเขาไม่สนใจเรื่องนั้นภาษาศาสตร์เขาจะได้ไม่ได้เพราะเขาถือว่า เขาไปศาลโลกแล้วไทยไม่ไปเองแต่ว่าไทยเนี่ย แพ้ในเวทีระหว่างประเทศเขาก็ได้ชื่อเสียงจบแล้วเขาขอแค่นั้น
แล้วชื่อเสียงนั้นเขาจะต้องการแปลผลเป็นอะไรต่อคะ
ก็คือความมั่นคงของคุณมาเน็ตลูกชายเขาไง แล้วก็สืบทอดอำนาจต่อไป นะตอนนี้คุณมาเน็ตเพิ่งขึ้นมาแล้วก็ มันก็มีปัญหาเรื่องทางการลงทุนของทางจีนก็ถอยออกไป ใช่ไหมทางสีนูวิลแล้วก็คลองที่ต้องใช้เงินเยอะอย่างฟูนันเดโชอะไรต่างมันถอยมันก็มีนักธุรกิจลงประมาณ 3,000 กว่าบริษัทเท่านั้นเองแต่ว่ามันก็เยอะจริงอ่ะแต่มันไม่อิมแพคไปที่ตัวของรัฐบาลที่จะเอาเงินเนี่ยไปใช้ดูแลประชาชนที่เป็นฐานเสียงไง ก็จำเป็นจะต้องสร้างอะไรบางอย่างที่ให้ดูว่าเป็น ต้องอยู่กับคนนี้อยู่กับคนกลุ่มนี้ไปอีกสักพักหนึ่งขอแค่นั้นนะ